สวัสดีครับ กลับมาพบกับกินกับแกล้มนะครับ วันนี้เป็นเมนูแกงป่าขาหมู ใส่หน่อไม้สดนะครับตอนนี้แล้วก็รวน ขาหมูกับหน่อไม้สดนะครับรวนให้ขาหมูนั้นเปื่อยซะหน่อยนะครับ เครื่องปรุงในรวนก็มีปลาร้านะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้ง น้ำหมดเลยนะครับ น้ำกับน้ำปลาร้านะครับ นี่นะครับพริกแกงเผ็ดนะครับ มีมะเขือพวงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวตั้งให้น้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงนะครับ เผ็ดตามชอบใจเลยนะครับ วันนี้ วันนี้จะใส่น้ำไม่เยอะนะครับ จะทำเป็นน้ำแบบว่าไม่เยอะมากนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักครู่นะครับ เดี๋ยวใส่ขาหมูกับหน่อไม้ที่รวนไว้นะครับ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทำกินเป็นกับข้าวนะครับ กับแกล้มนะครับ อร่อยเลยนะครับ แซ่บๆนะครับ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ขาหมูที่รวนเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้จะไม่ให้น้ำเยอะมากนะครับ ทำเป็นน้ำแบบประมาณนี้นะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ปล่อยให้เดือดนะครับ เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสนะครับ ชูรสนะครับ น้ำปลายังไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะครับ เพราะ จะเค็มจากน้ำปลาร้าแล้วนะครับ แต่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยนะครับ อย่าปล่อยให้เดือดนะครับว่า เคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับ ขาหมูค่อนข้างจะเหนียวนิดหน่อยนะครับจะตุ๋นให้ เปื่อยๆหน่อยนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับเพิ่มสีสันนะครับมะเขือพวงนะครับ ใส่มากน้อยนะครับตามชอบนะครับ ปล่อยให้เดือดแล้วชิมรสนะครับ ถ้ายังไม่เค็มก็เติมน้ำปลาได้นะครับนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเดือดได้ที่นะครับ รอมะเขือพวงสุกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะครับหรือใบยี่หร่าได้นะครับ ตามชอบนะครับ
จาง ไปหน่อย
นี่ใช้เป็นใบยี่หร่านะครับ หอมๆนะครับ
ปลาร้ามันก็เค็ม
หรือจะใส่ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ
ไม่ได้ใส่
นี่ครับจะเป็นน้ำแบบขลุกขลิกนะครับน้ำจะไม่เยอะมากนะครับ
ไอ้ พริกแกงก็เค็ม
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
รสดีด้วยอะไรด้วย
และกลับมาพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมานำเสนอนะครับ
พอ
ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ